สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัด อำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเดินชม บรรยากาศของตลาดนัดอำเภอ Uthumphonphisai ครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ นี่ครับ เป็นตลาดนัดที่ขายผ้าไหมเยอะมากๆนะครับ ผ้าไหมสวยๆเลยนะครับ ผ้าไหมสวยๆเลยนะครับ
เช่าขายให้คุณแล้วอะ เช่าแล้ว
โอ้ ผ้าไหมบ่ครับเนี่ย โอ้ ผืนละเท่าไหร่แน่ครับเนี่ย โอ้ ขั้นต่ำนี่ 1,300 บ่ครับ 1,300 เนาะตัวนี้ ตัวนี้ 1,400 ตัวนี้ 1,700 บ่ครับเนี่ย ตลาดนัดอุทุมพรนี่เขามีวันใดแน่ครับ โอ้ ลงท้ายด้วยเลข 2 บ่ วันที่ 2 12 22 3 มื้อเนาะ อ๋อ เอา ขอบคุณครับ เป็นตลาดนัดที่ขายผ้าไหมหลายแฮงครับพี่น้องครับ อ้าว ขอบคุณครับ เดี๋ยวย่างไปชมทางพี้ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ผืนละ 1,300 1,400 1,700 นะครับพี่น้องครับ โอ้ งามๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดแฮงครับพี่น้อง งามแฮงครับ นี่ครับ ตลาดนัด อำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket ผ้าไหมงามๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผ้าไหมยังบ่ทันได้ย้อมก็มีนะครับ งามๆเลยครับพี่น้องครับ ผ้าไหมสีขาวๆนี่บ่ทันได้ย้อมบ่ครับเนี่ย อ๋อ ฟอกซื่อๆ เหลืองๆนี่ย้อมแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย อ๋อ ลงสีแล้ว ขายจังได๋ล่ะครับ โลบ่ครับ อ๋อ กิโลละ 3,100 อ๋อ ขายเป็นกิโลนะครับ กิโลละ 3,100 บาทเนาะ ผ้าซิ่นนั่นกับผ้าไหมบ่ครับนั่น โอ้ เป็นผ้าไหมหมดเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ครับ งามๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเอา
ซอยเขา
ที่นี่ต้อง
ไหน นี่น้องเซียวเจ้า ไหน น้อง นี่นะ นี่ หวัดดี
โอ้ งามแฮงครับพี่น้องครับ
ผมเชียร์บักเลิศ เจ๊ก เจ๊ก ลูก
เดี๋ยวเฮาไปชมบรรยากาศกันต่อ ตลาดนัดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket ครับพี่น้อง เบิ่งผ้าไหมครับ มีแต่งามๆ เลยครับ นี่ครับ ผ้าไหมงามๆ เลย โลละจักบาทกว่าครับผ้าไหม นี่ละ หมู่นี่ละ หมู่นี่ละไหม หมู่นี่ละ โลละ 1,200 บ่ อ๋อ 3,200 อ๋อ ขายเป็นกิโลเนาะ 3,200 3,200 บาทนะครับพี่น้อง โอ้ งามๆ ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านย่างชมกันต่อนะครับพี่น้องครับ โอ้ หมากมีแต่หน่วยงามๆ เลย เออ ขายโลจังไดครับเนี่ย โอ้ กิโลละ 70 บาท
อยู่หั่นแม่อยู่หั่น
งามงาม หมากงามๆ จังซี่นี่มาจากทางไหนครับ ต้นกำเนิดมันเนี่ย จันทบุรีบ่ โอ้ หมากมาจากจันทบุรีนะครับพี่น้องครับ งามๆ เลยครับ เออ งามงามงาม อ่ะ พี่น้องครับ เดี๋ยวย่างไปทางพุ้นต่อครับ
กินหลายอยู่ กินหลายอยู่
เดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างชมบรรยากาศไปทางพุ้นนะครับพี่น้องครับ โอ้ ตลาดนัด Uthumphonphisai นี่คนหลายแฮงครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ บรรยากาศ ตลาดนัดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่มันอิหยังเนาะ มันอิหยังครับเนี่ย
มันนกค่ะ
โอ้ เขาเอิ้นมันนกบ่
จ้า
มัดละจักบาท
มัดละ 20 บาท สุกแล้วค่ะ
โอ้ สุกต้มพร้อมกินเลย
จ้า
เวลากินก็ปอกเปลือกมันออกจังซี่บ่ครับ หรือกินทั้งเปลือกเลย
แล้วแต่ผู้มัก
แม่นบ่ กินทั้งเปลือกก็ได้บ่
กินทั้งเปลือกก็ได้ค่ะ
โอ้ ครับ โอ้ ข้าวเม่าคืองามใช่ไหมคะ
เอาไปซิมจ้ะ
โอ้ เอาเดี๋ยวสิแม่ค้า
แม่มือจ้ะ
แม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นให้ซิมเบิ่ง เพิ่นว่าแม่ค้าว่า อย่างงามเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าน เดี๋ยว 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 มันสิเบิดแล้ว เจ้าสิเฮ็ดมาอีกบ่
<laughs> อ่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวย่างชมตลาดก่อน
75 สิร้อย
หอมแดงจักบาทครับนี่ โอ้ โลละ 50 เออ เออ ขายต้นไม้ก็หลายคือกันครับ
ไปมา
ครับ
เชิญทางด้านนี้เลยครับ กางเกงในจากโรงงาน 3 ตัว 40 ครับ กางเกงในจากโรงงาน 3 ตัว 40 บาท กางเกงนี้เลยครับ
โอ้ ส้มโองามเนาะครับเนาะ ลูกละ 25 หน่วยบักใหญ่เลย
เชิญทางด้านนี้เลยบาท เชิญทางด้านนี้เลยครับ กางเกงในจากโรงงาน 3 ตัว 40 บาท เชิญทางด้านนี้เลยครับ
เชิญทางด้าน ราคาถูก มาแล้ว มาแล้วครับ ของดี ของแท้ราคาถูก ขมิ้นผง แป้งทานาคา จากประเทศพม่า ใคร
อยากจะจน
โอ้ ขายต้นไม้เยอะมาก
เต็มที่ นักร้องใส่กล่องน้องพี่ และแฟน
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket นะครับ ตลาดนัดจะมีทุกวันที่ 2 22 นะ วันที่ 2 แล้วก็ 12 แล้วก็ 22 ของทุกเดือนนะครับ ก็นับวันนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ที่อำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ